ถ้าใครไม่มีรายชื่อเนี่ยเขาก็โทรมาเขาจะถามบางคนมีคดีมีอะไรก็บอกว่าเนี่ยบางทีมา5
อืม
คนมันได้ไป4อีกคนนึงเอามีคดีเดี๋ยวให้
ไปเคลียร์ก่อน
เอาเอกสารคดีถึงที่สุดไหมครับ
ครับ
เอกสารคดีถึงที่สุดเดี๋ยวเอามายื่นเพิ่ม หรือว่ามีเราก็จะมีการ
อืม
สอบบุคคล14เพิ่มถ้าได้ก็เสนอไปอีกรอบหนึ่งแล้วในอำเภอก็อนุมัติ
อืมอืม
แต่คือก็ยังอยู่ในสารระบบ400,000 กว่าคนอยู่แล้ว
ถ้าอยู่ใน
ไม่ได้หลุดหรอกแค่ว่าถ้ายังมีคดีก็เคลียร์ก่อน
ครับ ก็
อืม
ต้องเคลียร์ตรงนั้นก่อน
ต้องทำให้ต้อ งมีเอกสารมาให้ครบถ้วน
ก็คือคนเนี้ย มาที่ว่าการอำเภอเนี่ย วันมายื่น1วัน
วันมายื่นกับวันรับถ่าย
วันนี้ วันที่ครั้งที่สอง
มาเพิ่มเพื่อถ่ายบัตรครับ
นี่มาครั้งที่สอง วันที่สองใช่ไหม
ก็ลอง
เอาเลยตามเลย
โอเคก็มาสองครั้งอะเนาะ
ครับ อันนี้
มันจะมีขั้นตอนของตำรวจ
คือน้องๆที่รับ
อืมอืม
มันไม่มีขั้นตอนตำรวจขั้นนะวันเดียว
แบบนี้จ้ะเด็กๆไปทำเลย
ที่เป็นแบ็คออฟฟิศข้างใน
แออัดหน่อยนะ
เข้ามาได้เนี่ย
ค่ะค่ะ
เข้ามาได้เข้ามาได้เลย
อะไรค่ะ ค่ะค่ะ
นี่คือจ้าง
ได้มา3 คน3 คนเนี่ย สี่คนครับ สี่คนครับ
พอไหม ฟังพอไหม
ก็ ถ้า
สวัสดีค่ะ
คงคนไว้ประมาณนี้นะครับผมก็จะรักษายอดอยู่ที่ประมาณนี้น่าจะได้
ร้อยเลย
ครับอำเภอก็จะดำเนินการให้
นี่มันคือ บริการใช่ไหม
อืม
แต่ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่พวกปลัดอำเภอ
เรียนหมดเลยนะ
มันมีแค่สองคน
นี่ก็หมดสิ้นเดือนนะครับ
สิ้นเดือน
จ้างใช้งบกลางจ้าง
อ๋ออืม
มีให้ต่อ
ที่ไม่มี
อ่า
ไม่มีต้องหาเงินต้องบอกเพราะถ้าเกิดไม่มีนี่มือไม้หายแล้วครับหลายอำเภอมันมีด้านหน้าเนี่ยของเนี้ยเป็นมีของสุพรรณวิทย์มาช่วย3
ผมสิ้นเดือนนี้จะทำไง หาย
คน
มันเพิ่มผ่านมอนอ
แล้วก็
ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่
เปลี่ยนครับ
คือเยอะ
ที่ ทำงานนะคะในขั้นตอน
เนี่ย เงินที่ให้จ้างเพิ่มตรงนี้
นะคะ
มันก็มาหนุนเราทำงานในส่วนนี้
ของการมาตรวจสอบเอกสารนะคะทั้งเรื่องของ
เดือนหน้า คิดเลยคิดยอดเลย
ทั้งสองกลุ่มนะคะซึ่ง
อำเภอที่ได้เยอะคิดยอดติดเป็นตัวเลขเลย
ทางอำเภอเองก็ มีคนยอด 20,000 กว่าคน
ไม่งั้น มือไม้หายหมดเลย
ยังเหลือคนอีกเท่าไหร่นะคะอำเภอฝาง
ตอนนี้ไปอยู่ที่ 7,000 กว่าแบบครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ครึ่งหนึ่ง
เหลืออยู่ 8,000
อ๋อก็
โอ้ยถือว่าไว
2-3 เดือน
ใช้เวลากี่เดือน
3 เดือน
3 เดือน
กรกฎาเดือน7เดือน8เดือน9
เดือนครึ่งกรกฎาคม
3 เดือนไปครึ่ง
คือ เราพยายามปรับข้างในตอนแรกเรารับ150ถึง200 ปรากฏว่า
อืม
ไม่ไหว
พอทำไปมันก็มีปัญหาว่าโรงพักเขาทำมือไม่ทัน
แล้วก็ทำไม่ทันเหมือนกัน
อืมอืม
เราก็ลดยอด
ก็ต้องคู่กันด้วย
ลงมาให้มันสมดุลกันแล้วก็อย่างหนึ่งอนุมัติมากแต่ถ่ายบัตรได้น้อยมันเป็นคอขวด
จริง ใหญ่กว่า
เพราะว่าพอรับเสร็จเราก็ต้องถอนคนจากพวกที่รับพวกนั้นนะฮะมาทำบัตรอย่างน้องๆเขาเป็นกระบวนการเพราะนั้นก็
อืม อืม อืม
ไม่เกิดประโยชน์
อืม
มันก็
อืม
พยายามให้คอขวดมันน้อยแล้วก็มันใกล้เคียงยอดที่สุด
ถ้า3 เดือนผ่านไปแล้วครึ่ง ให้อีก3 เดือนให้4 เดือนเลย น่าจะพอไหวนะจะเก็บตกอะไรบ้างนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็น่าจะพยายาม
ต้องของเงินอย่างน้อยประมาณ4 ถึง 6 เดือน
อืมจ้างคนมาช่วยเพิ่มใช่ไหมคะ
4 เดือนได้
<chuckles> 6 เดือนโอเคแหละเออเผื่อพวกตกค้างใช่ไหมคะ
ขอทางมูลนิธิทางอะไร
แล้วคิดว่าไอ้ตัวสแกน
6 เดือนเลย6 เดือนเลยพอ
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
6 เดือน
ตัวสแกนไม่ได้
ช่วยเชียร์รัฐบาลครับผม
หกเดือนใช่
เพราะว่ามันเราเนี่ยเราใช้งบกลางที่รัฐบาลให้มา
อ่างบกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับงบปกติเราอะ
อย่างนี้เราจะยื่นเนี่ยนี่เป็นงบ69ได้ไหมคะ
ได้แล้ว
โอเคได้ได้ค่ะ
ได้
อย่างน้อยต้อง6 เดือนแหละ
ครับเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่หลายอำเภอแต่ว่าอำเภอไหนที่ซาแล้วเราก็ไม่กล้าเข้าไปอำเภอที่ใหญ่ๆขนาดใหญ่ตอนนี้
ค่ะ อ่าอ่าอ่า คนที่น้อยใช่ไหม
การตอนแรกมันช้าตัวถ่ายบัตรเรามานั่งเริ่มปั๊บ ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันสแกนถ่ายบัตร
หนูรองเท้ารองกระเป๋า
อ่า
ตอนหลังก็เลยขอกรมก็ให้มาเป็นชุดก็เลยไหว
ใช่ อ่า
ไม่งั้น
แรกๆเออมันมีฐานข้อมูลอยู่ก็โอเคแต่เพียงแต่ว่าต้องพอมันคล่องในระบบแล้วก็จะรันได้ ค่ะ อ๋อนี่เราถ่ายบัตรใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูตรงได้เลยค่ะขอบคุณค่ะปอ
ขยับขวาให้พ่อนิดนึง
ถ่ายทีละสองคนเท่านั้น
หนูขยับตัวขวานิดนึง
อ๋อ
อย่างนั้นแหละนิ่งๆมองกล้องค่ะ
อ๋อใช่
เงยหน้านิดนึงเงยหน้านิดนึงขยับขวาหน่อย วนไม่หันหน้ามองกล้องครับ
แข่งตาไว้
ต้องนะ
โอเคออกไป
เดี๋ยวจะกระพริบตา
เอามาดูดิ
หนูชื่ออะไร
มาดูชอบป่ะ ให้ดูป่ะ
ต้องให้ดู
เอามาดูหน้าตัวเองก่อน
จะให้ดู
หนูมาดูหน้าตัวเอง
<laughs>
ปกติเราจะให้ดู
ได้บัตร
ชอบใจไหม เดี๋ยวตัวจริงนะลูก
นับถือศาสนาอะไร เคยตรวจเลือดไหม เคยตรวจเลือด อะไร
อ๋อตั้งแต่1 ตุลา
ทำงานอะไร
อันนี้ เพิ่งออนไลน์มาใช่ไหม อะไรเกี่ยวกับก่อนเลยดีกว่า
เขียนชื่อได้ไหม มีค่าธรรมเนียมถ่ายบัตรนะคะ60 บาท
อนุญาตเสร็จแล้วก็เพิ่มชื่อ ผู้มีอำนาจเซ็นตอนไหน
ผู้มีอำนาจ ถูนิ้ว
เลยมันไม่ได้เซ็นที่ไหน
น้องมานั่ง
เป็นคน
มันมีไอ้ตัวอำเภอที่ว่า2-3 หมื่นเนี่ยเยอะไหมคะ
เขียนชื่อนามสกุลลง
เยอะค่ะ
ยอดที่ว่าคนที่เยอะใช่ไหมส่วนมากก็เป็นจังหวัดภาคเหนือป่ะ
ภาคเหนือมีอำเภอที่เยอะก็มีกาญจนบุรี
แล้วมาถ่าย
ตาก แล้วก็เชียงใหม่เชียงราย
เยอะกูเหมือนกัน
ระนอง
อ่าเห็นว่าเชียงรายนี่เขาก็ทำระบบดีนะ เออ
กา
เพราะว่าเท่าที่ดูไปร้องเรียนน้อยมาก
ญจนบุรี
เห็นกันทั้งรอบ
อยู่ที่
เจ้านี้แหละครับ
ขอในหม้อ
ที่ว่าจะได้ต้องรอสแกน
เราสแกนนะเดี๋ยวขอในหม้อไหน
เนาะ อือฮึ
ไปไหน
อันนี้เป็นบัตรไอ้ไปที่อยู่ใช่ไหม
เอาบัตรไปแจก
เอาบัตรไปแจกเหรอ ไม่ได้ใบเขตจะเป็นบัตรสีชมพูได้
เอาไปให้เขาไปรอตรงเต็นท์นะคะเห็นนั่นเดี๋ยวเราเอามาสักคนไหม
ใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวรอคน
อ๋อ
เราจะแยก
นี้ก่อนนะน้องปอ
อันนี้เป็นบัตรสีชมพูใช่ไหมคะก็คือยังเป็นบัตรอ๋อกลุ่มม17ก็ยังได้ก็คือว่าได้บัตรสีชมพูไม่มีสัญชาติ
ใช่เขาก็จะได้เป็นผู้ไม่มีสัญชาติไทยก่อน
ไม่มีสัญชาติอ่าอ่า
แล้วอีก5 ปีเขาถึงจะ
ถึงค่อยแปล
พิจารณาเขาเรียกว่าปรับสถานะ
หนูรอ
ให้เป็นคือพวกนี้จะได้เปรียบตรงนี้ว่าอีก5
ด้านหน้า
ปีเขาก็จะได้ไทย
ได้ถ่ายไอ้นั้นเลย
ค่ะอันนี้เป็นที่มาของการเริ่มต้นของการที่จะได้ไทย
อืมอืมอืม
ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อ๋อไว้ดูมอบบัตรข้างนอกใช่ไหมคะ เห็น แต่ไอ้ตรงไอ้ที่เห็นหลายคนที่ไอ้เสนอในเรื่องนั้นแต่ว่า ไอ้เนี้ยให้มีอันนี้ก่อนหมายถึงว่าก็ต้องรอ5 ปีถึงแปลงได้เลยแปลงสัญชาติได้เลยเพราะบางคนว่าเออเหมือนเขาก็อยู่มา30-40 ปีแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสปรับทบทวนไอ้เรื่องนี้ไหม
ที่จริงเรากวาดพิจารณาผู้ไม่มีสถานะพวกนี้เรากวาดมาหมดแล้วตามมติครม 29 ตุลา
อืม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 
7เรากวาดมาหมดแล้วสำหรับคนที่สำรวจไว้ทีนี้
อืม
ในข้อที่เหลือในส่วน อื่นนะคะเราก็ต้องมีการพิจารณาด้วย
อืมอืมอืม
ไม่ชื่อนามสกุลอะไรนะ
หรือว่าเขาพยายามผลักดันและช่วยเหลือคนให้อยู่ในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะสถานะไหน
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอันนี้ก็ให้มันถูกต้องอันนี้ก่อน
เอานิ้วโป้งสองข้าง
เก่ามั่งใหม่มั่ง
คุณโทษนะคะ
แล้วใหม่ใช้เวลากี่วันที่จะเทรนน้อง
วางให้พร้อมกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่
กี่วันเป็นลูก พี่ก็สอนกี่วัน ประมาณ1 สัปดาห์ก็ได้นะ
ถอดรองเท้า
ไม่รู้ก็ถามรุ่นพี่นะ
ฝึกงานฝึกงาน
เทรนคนใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลา
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับอ่ะผอไม่อยู่เหรอ ไม่ได้ไปอะค่ะอ่า
พี่จะไป28
เรามากับคณะ ค่ะ
อำเภอฝางนี่คุยกับนายอำเภอหลายรอบนายอำเภอ
อ่าอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
พยายามที่จะ คุย ในที่ประชุม ว่านายมันมีเสียงนี้
อืม
ผมก็พยายามที่สุดแล้วนะครับ
<laughs> เราอยู่หน้าแกเลย <laughs> โอเค ไหน อืม
สัมภาษณ์ก่อนกินข้าว
อืม
เราสัมภาษณ์ก่อนกินข้าวเลยไหม
เราสัมภาษณ์ก่อนหรือเปล่า
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยคนเยอะ
ก่อนประชุมอ่า รอถ่ายบัตรเหรอจ๊ะ ได้คิวยัง
ตอนนี้ปั๊มลายมือแล้วค่ะรอเรียก
อ่ารอเรียกอือหือ มาหลายวันยัง
เพิ่งมาถึงเมื่อเช้า
อ๋อ ได้คิวเรียบร้อยน่าจะได้นะ
จะประกาศค่ะ ชื่อของตัวเองนะเจ้า นายจันละลุงท่าค่ะ
จันละ
นายปันจิงป่า
อ่าอันนี้คือได้บัตรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปถ่ายเอกสารมาเพื่อไปถ่าย
อ๋อเพื่อไปถ่ายบัตรอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าทางที่เพิ่มชื่อจะเก็บไว้หนึ่งชุด แล้วงานบัตรก็จะเก็บไว้หนึ่งชุด เราออกให้แค่ชุดเดียว
อ๋อ โอเคค่ะ
นายปานเอากระถ่ายเอกสารมากับน้องนะคะนาย จันตะ จันตาเนาะ นางสาวยิงยิงลุงวีค่ะ ยิงลุงวี ยิงลุงวีต้องอยู่ค่ะ
มีแบบนี้เหรอ
นายสารใจย่างค่ะฟัง
เสียงร้อง เก็บไว้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเก็บแบบไม่หายนะเก็บไว้ไหนบ้าง ติดฝาบ้านไปเลย
มาถึงเมื่อไหร่
ไม่หาย
มากับคณะเนี่ยพอดี
อ๋อเหรอ ติดฝาบ้าน
จริงๆอะไรมีงานจะไปยะลาต้องวนกลับมาใหม่
ไว้ชั้นสองที่มันจะล่างไว้ไว้ที่
เขามีตรวจอยู่ที่เวียงแหงนะรอผลอยู่เขามีไปตรวจที่เวียงแหงอยู่นะ
ฝา
หรอ
ชุดของจังหวัด
นางจิงลุงท่าค่ะจิง
ไปแล้วจะ
เขาไปแต่เช้าแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอผลใช่ใช่
ลุงท่า นาง
ยังก็วนไปไม่ได้อ่ะคือมาสองรอบแต่ว่าวนเข้าเมือง
หานใสนางสาวยูนหานใส ค่ะ
อ่ะไป เวียงแหงก็ไม่ทัน ติดเสาร์อาทิตย์ด้วย
ไม่มีสไลด์ระวังให้ดีนะ
สุดยอดเลยไปยังไง
ใช่
ถ้าแถวเชียงดาวหรือว่าแถวใกล้ๆนี่ก็โอเคอยู่ไม่อาย
อ่าอ่าอ่าไม่เดี๋ยวรอเขาแจ้งมาที่อธิบดีนี่แหละว่าผลว่าไง
นางสาวยิ่งลุงวีส่งอยู่ค่ะ
ไม่แจกที่ดินมาสไลด์
อันนี้รอถ่ายบัตร
ขอกันเองนะเพื่อน ของคนนี้ก็ขอกันเองนะ
เดี๋ยวรอถ่ายบัตรกันนะคะ มีหลายคนก็พอ
ถ้ามันก็ต้องไปรื้อ
ปรับหลังแรก
หลังแรกสวยครับหลังแรกก็จะรักไว้
สแกนได้ก่อนสแกน ออกมาหน่อยค่ะ
นางสาวมวยผอง มวยผองอยู่ไหน
ได้บัตรเดี๋ยวจะให้
ถ่ายบัตร อ๋อให้บัตรโอเค เดี๋ยวเรียกช่างภาพหน่อยโจโจโจ โจโจโจฝากเรียกช่างภาพพี่หน่อย โจโจพูดโจโจ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อีก10 ปี
เดี๋ยวพี่เราไปรอฝั่งนู้นโทษนะคะเดี๋ยวให้ช่างภาพไปโทษนะคะผอ ท่านมอบตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ได้เอาตรงไหนตรง
ได้เดี๋ยว ตรงอ๋อตรงนี่ช่างภาพมาฝั่งนี้ดีกว่า อ๋อบัตรนี้ท่านอธิบดีพอดีเลยใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ <laughs> เอ๊ะบัตรเรา
พวกเราด้วย
อ่า
ลงในบัตรสีฟ้าก็เลยเซ็น
เอาสีฟ้าสีฟ้าก็ได้เซ็นตอนนี้ใช่ค่ะ
ไปทำซะก่อน
<laughs> ติดชื่อเขานิด
ติดบัตรเลขบัตร
ติดหมายเลขบัตรนิดนึง โอเค
มาหนูมา อันนี้อะไร
โอเคอ่า
อ้าวใบเสร็จ60 บาทจ่ายไป
อ่า
ตรงไหน 60 บาท
ใช่แล้ว
จ่ายแล้วจ่ายแล้วน้องจ่ายแล้ว
จ่ายตรงนี้ใช่แล้ว มีใบเสร็จด้วยนี่
ค่ะ
นะ จ่ายเกินกว่านี้ป่ะ ไม่เกินนะ นี่คืออะไร รออยู่ ใช่ตัวจริงเปล่า อ่ะ
อ่าโอเค อ่า โอเคท่านมาตรงกลางนิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวท่านนายอำเภอได้เข้าด้วยเอามาเอามาโอเคมา มามีใคร
ไม่ได้ไปเสียเงินให้ใครที่ไหนนะ
เรา
กลับไปบอกเพื่อนบ้านบอกพี่บอกน้องนะ ถ้ามีชื่ออยู่แล้ว400,000 กว่าคนนะที่ว่าลงมา15 ปีแล้วมาได้เลย อย่าไปโดนใครเขาหลอกนะลูกนะ โชคดีนะ มีอะไรก็มาบอกในอำเภอนะครับ
อ่า น้องก็อายุเท่าไหร่แล้ว
ให้กำลังใจคนทำงานด้วยเก่งมาก
<laughs>
วันหนึ่งเจอคนเป็นร้อย ยังยิ้มแย้มแจ่มใส ต้องนะสอนน้องๆดีนะ service mind เขาสูง
ค่ะ
ยิ้มตลอดเลย นะขอบคุณมาก
เหนื่อยเนี่ยตั้งแต่เช้า
นะ ขอบคุณมาก
<laughs>
ขอบคุณมาก
โกโกพอดีพี่ติดทำไรอยู่โกคุยกับพี่ไผ่ทีได้ไหมแก้ทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยบอกเขานิดนึง
ถ่ายเอกสารให้กันหน่อยจ้ะ
เออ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 ประสานพี่ไผ่ทีพอดีพี่ติดงานอยู่เออเออเออ
อันนี้ถ่ายยาวเนาะ อันนี้ฝัง คนรู้สองเตะเอาวันส้มเอาอะไรเอาอะไรค่ะ แมงได้คือถือ
เอาก็ได้เอาก็ได้
ได้สองคนลุงเตะเอาแล้วแต่กำเลย
ลุงจะเอาโกไอ้แก
จะเอาก็ถ้าเอาก็แจ้งถ้าเอาก็แจ้งได้เลยค่ะ สองเอา
บ่อยๆเอาบ่อยๆ
อันนี้จะเป็นการโรงเรียนน่ะ
โล
อยากจะพูดว่าไปทุกตำบลนี่ก็ อาจจะไม่แม่นทีเดียวแต่ไม่ครบก็เกือบครบ
ฮะ
บอกไปทุกหมู่บ้านนี่ก็เวอร์ไปหน่อยนะ
ที่ตอนอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะเอาแค่ตำบลพอ
หมด
ลูกท่านจะอยู่หน้าอำเภอยังมีเลย
อยากจะบอกว่าแต่ว่ากลัวไม่แม่น
โอเค เหมือนกันเหมือนกันมีคนถามว่ายามเป็นนักข่าวได้ไปมาทั่วประเทศหรือยังแกบอกทั่ว
กลัว
ถ้าทุกอำเภอกล้าการันตี ได้กฎหมายยังไม่ทราบ
นายอำเภอเวียงแหงมา
อ๋ออ๋อค่ะ
ตรงนี้หรือยืนข้างบน
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะไม่โจ
ในอำเภอ
ฝากนะฝากหน่อย
ส่วนใหญ่ก็อยู่5อำเภอนี้ใช่ไหม เป็นชายแดน
โอเคนะคะอ๋อโอเคปิดไมค์ก่อน
มีของแม่แตง ของแม่แตง
5อำเภอชายแดนบวกแม่แตงใช่ไหม และอำเภอพวกในเมือง
มีครับ
ดอยเต่าอะไรใต้มีไหม
มีครับ
แต่ไม่เยอะใช่ป่ะ
มีทุกอำเภอเลย
เยอะก็5อำเภอนี่แหละ
เยอะเวียงแหงครับ
ไม่ห่างเท่าไหร่
เวียงแหง23,000ครับ ทำได้เท่าไหร่แล้วทำได้5,000ครับ
ค่ะวิดีโอนี้มาลงพื้นที่ที่ฝางเนี่ยได้มาตรวจแล้วก็เน้นย้ำเรื่องกรณีที่มีการเรื่องการเรียกรับเงินต่างๆยังไงไหมคะ
ก่อนหน้านี้เราวางระบบมาแล้วในเรื่องของ การเพิ่มอุปกรณ์อย่างเมื่อกี้ที่พาไปดูนะครับเพิ่มจำนวนคนที่เป็นน้องๆที่จ้างชั่วคราวมาเพื่องานนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่เพิ่มเลยคือปลัดอำเภอผู้มีหน้าที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ในภาพรวมซะทีเดียวอย่างที่นี่อำเภอฝางเนี่ย ตั้งเป้าเราทำให้ได้วันละ100 ราย100 รายมันจะสัมพันธ์กับทั้งในเรื่องของการ ถ่ายบัตรในเรื่องของการส่งไปที่ ตำรวจที่โรงพักมันจะสัมพันธ์กัน ก็จะร้อยร้อยร้อยทุกวันอย่างเงี้ยก็จะลงตัวก็อำเภอฝาง 22,000 ราย เวลาผ่านไป3 เดือน ก็ทำมาได้ 8,000 ละ 8,000 แล้วก็ ยังเหลือเวลาอีก9 เดือน ถ้าประมาณเนี้ย คาดว่าเสร็จ นะครับแต่ในเรื่องของเวลาห่วงเวลาที่กังวลว่า เดี๋ยวเสร็จไม่ทัน29 มิถุนา 69ตัวนี้มันกรอบเนี้ยเป็นมติครม.นะฮะ
เก้า
ถ้าในการดำเนินการจริงแล้วเนี่ย มันใช้เวลา นานกว่าที่ประเมินไว้เบื้องต้นเนี่ยกรอบเวลานี้ก็สามารถ ขอเปลี่ยนแปลงขอขยายเวลาได้เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ปัญหา ที่จะทำให้ ใคร แอบเอาไปอ้างหาประโยชน์ได้ว่าต้องทำภายในวันนี้วันนี้ อย่างเช่นวันนี้หลอกกันหนักเลยว่าต้องทำภายใน30 กันยายน68มันไม่จริงนะ
อืม
ระยะเวลาเนี่ยเป็นเรื่องของทางราชการกำหนดนะเขาก็ จะต้องปิดจ็อบหนึ่งให้เสร็จแต่ถ้ามันไม่เสร็จด้วย กระบวนการงานมันนานเนี่ยก็สามารถขยายได้เป็นเรื่องของระบบนะครับไม่ใช่ปัญหาของชาวบ้านนะครับ ที่มาดูนี้ก็เน้นในเรื่องของการ อยาก คือเชียงใหม่เนี่ยเป็น แนวชายแดน กลุ่มคนกลุ่มนี้เยอะมากทั้งจังหวัดก็เกือบแสนนะ 80,000 ปลายๆเกือบแสนคน5 อำเภอชายแดนเนี่ยอำเภอตก 20,000 บวกลบก็ ทำยังไงที่จะบริหาร วันต่อวันให้ได้โดยเฉลี่ยแล้วเสร็จภายใน 1 ปีที่กำหนดนะครับ ค่าธรรมเนียม เขาบอกไว้ชัดเจน160 บาทนะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้มาเน้นย้ำแล้วก็มาแอบดูเลย
อืม
ว่าตอนทำงาน ก็ตามธรรมชาติเขาทำอย่างไรใบเสร็จมี
อืม
นะครับก็มั่นใจว่าจะไม่มีเหตุการณ์ที่ ถูกหลอกอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาล่ะครับที่ผ่านมาที่มีกระแสเรียกรับเงิน
ก็ดู
อันนี้เราจะดำเนินการยังไง
กระแส เอาไม่กระแสได้เอาของจริงเลยถ้าแจ้งมาเราก็ตรวจเลย นะครับทางจังหวัดเนี่ยก็มีทีมตรวจสอบทีมสอบสวนอยู่แล้วนะครับ
อืมอย่างกรณีที่มีการตั้งกรรมการสอบผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
รายหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ฝางตอนนี้ก็ ความคืบหน้าในการตรวจสอบมียังไงบ้างแล้วคะ
ก็ตั้งสอบ
ก็ สอบ วินัยแล้วสอบวินัยแล้ว
เป็นการสอบวินัยละ
อืมค่ะซึ่ง ในเรื่องของการดำเนินการเห็นว่าผู้ใหญ่ก็มีการขอลาออก
ลาออกส่วนลาออก
อือฮึ
สอบวินัยเดินไปแล้วก็ต้องเดินให้จบครับ
อือฮึ ทีนี้มันจะมีอย่างคนที่ให้ข้อมูลเองเนี้ยเราสามารถที่จะยืนยันในความปลอดภัยของเขาไหมคะเพราะยังคงมีการถูกข่มขู่
เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมต้องการมาบอกเลยนะว่าที่นี่ประเทศไทย ไม่มีใครมาขู่หรือ มาบอกว่าจะไม่ปลอดภัยใดๆได้ ในการรักษาความมั่นคงภายในความสงบเรียบร้อยเนี่ยมีทั้งเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองมีทั้งเจ้าพนักงานตำรวจ คอยดูแลอยู่ ไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายนะครับ อันนี้ผมกำชับทางท่านในอำเภอทุกอำเภอนะให้ประสานการทำงานกับตำรวจ ทุกอำเภอทั่วประเทศเนี่ยอย่าให้มีเหตุการณ์ในเรื่องของการขู่ว่าจะไม่ปลอดภัยจะไม่อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ถ้าใครมีพฤติกรรมทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในอำเภอและตำรวจในพื้นที่ต้องจัดการได้ทันทีครับ
ตอนนี้ชาวบ้าน
ให้ความมั่นใจประชาชนได้เลยครับ
ค่ะชาวบ้านก็กลัวว่าข่าวเงียบและอาจจะมีการแบบเรียกรับหรือทำขึ้นมาอีกท่านจะแบบกำชับหรือคาดโทษยังไงไหมคะ
ไม่มีครับ ต้องไม่มีใครแอบทำ วันนี้ความลับมันไม่มีนะแอบทำไปแอบเรียกไปแป๊บหนึ่ง ถึงในอำเภอไม่รู้ก่อนสื่อก็รู้ก็สะกิดมาได้เราซึ่งเรามีการส่งต่อข้อมูลกันอยู่แล้วเนี่ยแล้วผมเปิดกว้างรับฟังเนี่ยก็จะดำเนินการเช็ครีเช็คข้อมูลให้ทันทีถ้ามันจริงก็ดำเนินการเลยไม่เอาไว้ไม่ปล่อยผ่านครับ
อันนี้เรามีตรวจสอบอยู่ในอำเภออื่นอีกบ้างไหมคะ
ทุกอำเภอหนึ่งสั่งการกำชับเนี่ยโปร่งใสไม่มีโกงไม่มีส่วยเนี่ย กำชับไปก่อนหน้านี้ตลอดเวลาเราได้กำชับทุกเดือน กรมปกครองเป็นกรมของการให้บริการเราเน้นการให้บริการอย่างโปร่งใส
อืม
ควบคู่กันไปกับ การดำเนินการอย่างถูกต้องเพราะว่ามันเกี่ยวกับความมั่นคงด้วยนะเรื่องของคนเนี่ย
อืม
ในทุกๆเดือนเนี่ยเรากำชับแต่ถ้ามีข้าราชการหรือ บุคลากรของเราในหน่วยไหนในส่วนไหนไปกระทำผิดเนี่ยอันนี้เรา ก็จะดำเนินการมันมีมาตรการอยู่แล้วครับ
อืมอืมเห็นวันนี้มีที่ในพื้นที่ทราบว่ามีการตรวจสอบที่อำเภอเวียงแหงด้วยได้ทราบความคืบหน้าอะไรไหมคะ
ทุกอำเภอ
อ่า
จะกำชับแบบนี้เหมือนกัน นะถ้าในอำเภอแต่ละอำเภอปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอก็ไม่พ้นความรับผิดชอบนะ
อืมอืม ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะเจ้าหน้าที่ที่อาจจะไม่เพียงพอคะจะมีการเพิ่มหรือช่วยสนับสนุนอะไรไหมคะ ในอำเภอที่มีคนเยอะๆอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ทางธุรการคอยบริการ ที่แทนที่เพิ่มได้แต่ว่าอาจจะหมดรอบในเรื่องของสิ้นเดือนนี้ ของปีงบประมาณนี้ผมให้ไปขอประมาณที่จะจ้างเจ้าหน้าที่ธุรการที่จะให้บริการทางเอกสารอะไรเงี้ยเพิ่มเติมนะครับในส่วนของปลัดอำเภอเนี่ย
อืม
วันนี้ได้เห็นกันแล้วว่าลูกค้าปกติประชาชนเนี่ยที่ไม่เกี่ยวกับการเพิ่มชื่อทางเนี้ย ทางสัญชาติเนี่ยเขาก็ล้นอำเภออยู่ทุกวันก็จะได้ไปเจรจากับทางปภ.หรือผู้มีหน้าที่ในการควบคุมอัตรากำลังข้าราชการเนี่ยวันนี้มันลดข้าราชการจน
อืม
ปลัดอำเภอเหลือ2 คนเนี่ยมันไม่ไหวอ่ะ
อืม
ประชาชนรอนานเกินไปนะครับ
ท่านครับกรมการปกครองได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบเชิงลึกตอนนี้ได้ลงพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ส่งมาโดยไม่บอก
<chuckles>
อันชัดนะคือส่งมาดู โดยไม่บอกให้อำเภอรู้ ไปผสมลงไปถามชาวบ้านไปอะไรเนี่ยเรารีเช็คซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้ในอำเภอทุกอำเภอรู้ว่าจะต้องมีตรงนี้แต่ไม่บอกว่าวันไหนเพราะฉะนั้นไอ้ประเภทบอกว่ารู้กันจะมาแล้วบอกก่อนเลยแต่ไม่มีนะครับแต่ถ้าเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
อืม อืม อืม
คณะกรรมการสอบวินัยสอบ ข้อเท็จจริงนะอาจารย์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดจะตั้งอันนี้ชัดเจนเปิดเผยเลย
ค่ะก็คือกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเองก็ยืนยันว่าเราจะไม่มีการแบบว่าช่วยเหลือกันหรืออุ้มกัน
ไม่มีครับไม่มี
ในการ หากใครกระทำผิดอะไรเงี้ย
ต้องรักษาความถูกต้องครับ
เพราะชาวบ้านเองก็แบบเป็นห่วงเหมือนกันเช่นแบบโอเคเป็นผู้ใหญ่บ้านในอำเภอนี้แต่ให้อำเภอ ตรวจสอบโดยตรงก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม
ไม่ต้องกลัวครับ ในอำเภอเนี่ยหนีความรับผิดชอบไม่พ้นเขาไม่เอาตำแหน่งมาแลกแน่นอนนะครับ ครับ
ค่ะค่ะก็คือไม่ช่วยเหลือกันแน่นอน
ไม่ช่วยไม่ช่วยครับ
ค่ะ
ความผิดไม่มีช่วยแน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เอาว่าจะทำเนียนเดินไปเลยเนี่ย
โจเอา โจเอาไม้ที่น้าเขา โอเคค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะคุณนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรนะคะอธิบดีกรมการปกครองนะคะมาลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องของกระบวนการในการยื่นคำขอนะคะทั้งเรื่องของใบถิ่นที่อยู่ถาวรแล้วก็เรื่องการขอสัญชาติตามมติครม. 29 ตุลา 2567 ที่อำเภอฝางนะคะหลังจากที่ The Reporter นำเสนอข่าวเรื่องของการได้รับเงินหรือสวยสัญชาติไปนะก็มาลงพื้นที่ดูขั้นตอนกระบวนการด้วยตัวเองแล้วก็กำชับนะคะกับประชาชนที่มายื่นคำขอว่าไม่มีการเรียกรับเงินนะแล้วก็ดูเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะยืนยันว่าจ่ายค่าธรรมเนียมเพียง160 บาทแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่นะคะห้ามมีการกระทำนะคะในการเรียกรับเงินแล้วก็ยืนยันว่าถ้ามีข้อมูลมีเบาะแสประชาชนก็สามารถแจ้งมาได้จะมีการตรวจสอบนะคะ รวมถึงตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงโดยมีการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าหลายคนเองก็เป็นห่วงเรื่องที่ให้นายอำเภอสอบผู้ใหญ่บ้านนะคะในอำเภอเดียวกันกลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรมทางท่านอธิบดีกรมการปกครองก็ยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมและหลังจากนี้ถ้าใครมีเบาะแสว่าเรียกรับเงินอีกก็ให้แจ้งเบาะแสมาได้จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะคะนี่ก็เป็นความคืบหน้าที่เราพยายามติดตามนะคะเรื่องของการเรียกรับเงินหรือสวยสัญชาตินะคะซึ่งวันนี้ก็ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มาดูขั้นตอนกระบวนการนะคะชาวบ้านเองก็ดีใจขึ้นเยอะค่ะกับการที่ไม่ต้องนะคะ ถูกเรียกรับเงินค่ะ